ดูหยิบยาก
เล้งเล้ง
ชุดกัดก้อนเกลือกิน
คืออะไรอ่ะ
เล้งวัว
ประกอบไปด้วยกะทิจิ๋ว
ไว้
เนื้อติดโครงกระดูก
ฉันไม่มีเนื้อเลยนะน่ะ
อันนี้คือเกม
ข้าวสารน้อย
อันนี้โหด
ข้าวถ้วยแค่นี้
ส่วนกะทิถึงใส่ไปก็เหมือนน้ำเปล่า
ถูกต้องเพราะมันนิดเดียวเอง
ใช่
เล็กมาก
ใครที่ประมูลสิ่งนี้ไปได้ แกล้งเพื่อนของคุณได้ถึง 3 คู่ด้วยกัน
ว้าย
ผมจะบิดสู้ไม่ได้แล้ว อันนี้คุ้มมาก จ่าย1ได้3เลย
ให้ตัวติดกันยังไม่เลวร้ายเท่าวัตถุดิบ
ใช่
เริ่มบิดค่ะ
5ครับ
เทียนแม็ก5เหรียญค่ะ
6เหรียญค่ะ
ปอเป้6เหรียญค่ะ
7เหรียญ
เทียนแม็ก7เหรียญค่ะ
8เหรียญ
บอยพลอย8เหรียญค่ะ
ได้ไปนี่ให้ได้ถึง3คนเลยนะ
19ไปเลย
19หมดตัวแล้วเย้
ออินไปเลย เดี๋ยวไปจุดเตาด้วยกัน
แม่งโหดไป
อยากจะรู้แล้ว
ไม่คิดว่าเขาก็จะสู้สุดขนาดนั้นเหมือนกัน
ใช่
เทียนแม็ก19เหรียญครั้งที่1
ไม่เอาเราไม่อยากแพ้
20
20ค่ะบอยพลอยสู้ที่20
ไม่ต้องนับแล้ว
เรากลัว
ว่ามันจะโยนมาให้เราแต่ละคนที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้ก็คือเจ้าเล่ห์เพทุบายทั้งนั้น
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะชุดกัดก้อนเกลือกินตกเป็นของคุณแล้ว
มาขึ้นมาเอาไปเลย
เขาเรียกแล้วก็ขึ้นไปเดี๋ยว
ซ้ายก่อนมึงซ้ายซ้าย
อันนั้นไม่ง่ายสุดนะที่ยูมีนั่นง่ายสุดแล้วนะ เป็นเวลาที่เราต้องอธิบายเชฟบอยกับเชฟพลอยฟังว่าสิ่งที่พี่หยิบยื่นให้ตอนแรกที่พี่หวังดีที่สุดแล้วเพราะน้องเห็นไหมว่าอันที่2ที่3ที่4มันยากแค่ไหน
รู้หรือยังว่าใครน่ากลัวที่สุด
ตรงได้ไหมเพียบช่วยไหมเพียบช่วยเดินเพียบช่วยเดินน้อง
อ่ะพี่ออฟใจดีบอยให้
ช่วยเดิน
ใช่ง่ายสุดแล้วนะเราจะไปไกล
พอบอยได้ปุ๊บก็ขอร้องเลยอ้อนวอนเลยขอข้าวเถอะบอย
ถ้าเลือกได้ไม่อยากได้กะทิจิ๋ว
พลอยบอยคะคุณจะมอบอะไรให้กับใครคะ
พี่ขอข้าวแล้วกันพี่มีกงเต็กแล้วพี่จุดธูปปากลงปุ๊บอากงพี่ตื่นมาช่วยเลย พลอยแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวไม่อิ่ม
ข้าวไม่พอ
ข้าวสารน้อยให้กับเทียนและแม็กค่ะ
ขอบคุณนะ
ทีมงานคะยึดข้าวสารของเทียนและแม็กค่ะ
พอได้เข้ามาก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่เพราะว่าเสิร์ฟแบบว่าพอชั่นเล็กๆกรรมการเขากินแค่คำเดียวเขากินอะไร
ครึ่งคำตลอดแหละ
เนื้อครับ
เนื้อค่ะ
เนื้อติดโครงกระดูกให้กับเชฟออฟและเชฟจารึกค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องครับเป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
และกะทิจิ๋วแน่นอนค่ะเป็นของเชฟอาร์และเชฟเป่าเป้นะคะ ทีมงานคะยึดกะทิของเชฟอาร์และเชฟเป่าเป้ค่ะ
ชีวิตนี้ไม่มีทางเลือก
กะทิขวดจิ๋วเอาไปทำอะไรได้นี่คือแกง
Heliconia H Group.